น้ำก็หลังเนาะ น้ำ
น้ำบ่มีปัญหาดอก น้ำ
ครับ น้ำบ่มีครับ น้ำอูด
หมดแล้วบ่
ว่าหั้นน้ำหลาย น้ำมันขึ้นสูงมา ขึ้นท่วมเคิ่งสวน
ค่ะ มื้อนี้ก็อยู่สวนแตงโมนะคะ อยู่แถวๆ อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนครนะคะ เป็นหมากละ ใกล้สิได้เก็บแล้วค่ะ เอา พื้นที่ของเพิ่นที่ปลูกนี่ 31 ไร่ค่ะ โอ้ กว้างสุดลูกหูลูกตานะคะ ปลูกแตงโมนะคะ เถียงนา หม่องพักหม่องเซา ตรงนี้จะใกล้น้ำอูนเนาะ บริเวณหม่องนี้ท่อส่งน้ำค่ะ เพิ่นก็ใส่ท่อส่งน้ำมาจากลำน้ำอูนนะคะ อ๋อ พาชมสวนแตงโมค่ะ นี่ ใกล้สิได้เก็บแล้วค่ะ หม่องนี้รื้อสวนแล้ว
ตอนนี้ช่วงนี้น้ำท่วม
น้ำท่วมหลาย
สวนแล้ว
บ่ได้ บ่ได้เลย มีสองก๊อก
ข้างล่างนี่คือเบิ่งไปคือยังงามเลยเนาะ